โอเคครับ ก็น้องๆครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นการสรุปเรื่องคลื่นกลนะครับสำหรับก่อนสอบมิดเทอมนะครับเอามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับหัวข้อแรกเนี่ย หัวข้อคลื่นกลนะครับ สูตรทั่วไปของคลื่นกลคือ v เท่ากับ f lambda ครับ นะครับ v เท่ากับ f lambda นะครับ ทีนี้มาดูแต่ละตัวกันว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับครับตัว v นะครับตัว v คืออัตราเร็วครับ อัตราเร็ว ของคลื่น นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราสามารถหาจากสูตร v เท่ากับ f lambda นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งนะครับ โจทย์จะให้ ตัว v มานะครับ ให้เราหาตัว v ด้วยการใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ มักจะให้ระยะทางแล้วก็ให้เวลามาเหมือนเรื่องการเคลื่อนที่เส้นตรงนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคลื่นเนี่ยเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ v ยังสามารถหาได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ v เท่ากับ square root ของ แรงตึงเชือกหารด้วย มวลต่อความยาวของเชือกนะครับ เป็นตัวมิว นะครับกรณีนี้ครับใช้ได้เฉพาะเชือกเท่านั้นนะครับ เชือกเท่านั้น เชือก only นะครับ นี่คือกลุ่มของอัตราเร็ว นะครับอัตราเร็วก็จะมีเท่านี้ นะครับ ทีนี้ตัวต่อมาครับตัว f นะครับ ตัว f เนี่ยครับคือความถี่ นะครับตัว f คือความถี่ ความถี่ของคลื่น นะครับ ความถี่เนี่ยก็คือตามชื่อมันนะครับ ความถี่คือจำนวนรอบของคลื่นนะครับ ต่อวินาทีครับ เนื่องจากว่าคลื่นเนี่ยจะเป็นลูกๆถูกไหมครับ เป็นลูกๆ นะครับหนึ่งลูกก็คือ1รอบครับ เนี่ยความถี่นะครับคือรอบต่อวินาทีนะครับ หน่วยรอบต่อวินาที ต่อวินาที นะครับ หรือบางทีเราก็จะเรียกมันว่าเฮิร์ตซ์นะครับ หน่วยเฮิร์ตซ์ Hz นะครับ หน่วยเฮิร์ตซ์ นะ โดยที่ความถี่นะครับ จะมาคู่กันคือความถี่มีค่าเท่ากับ 1 ส่วนคาบ นะครับ คาบคือเวลาครบ 1 รอบครับ นะครับ ตัวนี้คือคาบนะครับ คือเวลา 1 รอบ อย่าสับสนนะครับ ตัว T ใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ เป็นแรงตึงเชือก นะครับ เป็นแรงตึงนะ แต่ว่า T ตัวนะครับ เป็นคาบเวลาครบ 1 รอบ นะครับ ตัวนี้คือตัว F ครับส่วนตัวสุดท้ายครับสำหรับสูตรมาตรฐานทั่วไปของเรื่องคลื่นนะครับ คือตัวแลมดาตัวนี้อ่านว่าแลมดานะครับ แลมดาคือความยาวคลื่น ความยาวคลื่นนะครับ นะมีหน่วยเป็นเมตรครับความยาวคลื่นคือความยาวของคลื่น1ลูกครับ นะครับคลื่น1ลูกอย่างนี้ครับคลื่น1ลูกคือคลื่นที่ ขึ้นและลงครบ1รอบนะครับเราเรียกว่าแลมดา นะซึ่งปกตินะครับแลมดาก็จะหาได้จากสูตร v กับ f แลมดานะครับนอกจากนั้นเนี่ยบางครั้งนะครับ โจทย์เนี่ยมักจะให้ระยะจากสันคลื่นถึงสันคลื่นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีคลื่น2ลูก นะบริเวณนี้นะครับเราเรียกว่าสันคลื่นนะส่วนนูนสุดเราเรียกว่าสันคลื่นนะครับ สันถึงสันนะครับ ก็จะยาว1แลมดาด้วย นะ ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเป็นคลื่นน้ำนะครับสันนะครับสันถึงสันนะครับจะยาวแลมดาด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นคลื่นน้ำนะครับเนื่องจากว่าน้ำคลื่นน้ำเนี่ยมันโป่งๆขึ้นมาจากผิวน้ำถูกไหมครับมันก็จะทำหน้าที่รวมแสงครับ รวมแสง ไปที่ก้นบ่อนะครับหรือพื้นของสระน้ำนะครับทำให้เราเห็นว่าบริเวณนั้นเป็นเส้นสว่าง เวลาน้องว่ายน้ำครับแล้วเห็นริ้วสว่างสว่างอยู่ใต้ก้นสระก็คือเส้นสว่างนั้นแหละ นะครับดังนั้นเนี่ยสว่างถึงสว่างก็สามารถบอกแลมดาได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือแลมดา ความยาวคลื่นนะครับ โอเคนะครับหัวข้อแรกนะครับตัวแปรทั้ง3ตัวนะครับมีความหมายตามนี้แล้วก็สามารถหาได้นะครับตามสูตรที่ให้ไว้ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันนิดนึงแล้วกันนะครับ สำหรับตัวอย่างที่1นะครับดูก่อนว่าโจทย์บอกอะไรบ้างนะครับโจทย์บอกว่าจากรูปนะครับกอยธงกระทงลอยบนผิวน้ำเนี่ยห่างฝั่ง10เมตร นะห่างฝั่ง10เมตรนะครับแปลว่า ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับคือ10เมตร ทันใดนั้นเนี่ยมีคลื่นขบวนหนึ่งครับเคลื่อนที่ผ่านจากกระทงเข้าหาฝั่งนะครับพบว่าคลื่นเข้าหาฝั่งใช้เวลา5วินาที นะครับใช้เวลา5วินาทีนะครับเวลา5วินาทีนี้คือเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่เข้าหาฝั่งครับ นั้นเวลานะครับจะมีค่าเท่ากับ5วินาที แบบนี้นะครับ ขณะที่คลื่นผ่านกระทงนะครับกระทงเคลื่อนที่ขึ้นลง5ครั้งนะครับใน4วินาทีนะครับเราไฮไลท์คำนี้ไว้นะครับ กระทงเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับ5ครั้งใน4วินาที สิ่งที่โจทย์ถามครับคือจงคำนวณหาความยาวของคลื่นผิวน้ำมาดูกันนะครับว่าจะทำยังไงนะครับข้อนี้ ก็สิ่งที่โจทย์บอกครับคำว่าขึ้นลงเนี่ยนะครับขึ้นลง มีความหมายว่า1รอบครับ1รอบนะครับ ถ้าขึ้นลง5ครั้งนะครับ ขึ้นลง5ครั้ง ก็คือ5รอบนะครับ5รอบนะครับตัวแปรนี้เป็นการบอกความถี่ครับความถี่เนี่ยมีค่าเท่ากับ5รอบ ครับต่อ4วินาที นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ5/4นะครับ รอบต่อวินาทีหรือเฮิรตซ์นะครับ อ่ะ เขาต้องหาความยาวของคลื่นผิวน้ำใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยตัว v เราไม่รู้นะครับเพราะว่าเราจะหาความยาวคลื่นผิวน้ำไม่ใช่สูตรนี้ถูกไหมครับ v เท่ากับ f lambda นะสูตรมาตรฐานของเรื่องคลื่นแต่ว่า v เนี่ยเราไม่รู้จะหาจากไหนถูกไหมครับนี่ครับมันให้ระยะ10เมตรมาคลื่นเนี่ยเคลื่อนที่จากกระทงนะครับไปหาฝั่งเนี่ย10เมตรนะครับภายในระยะเวลา5วินาทีนะครับเราสามารถหาได้จากสูตรนี้ครับ v เท่ากับ s ส่วน t เห็นไหมครับ นะสามารถหา v ได้นะครับ s จะมีค่าเท่ากับ10เมตรเวลาคือ5วินาทีนะครับ v จะเท่ากับ2เมตรต่อวินาที นะครับเราก็มาแทนค่าครับ นะครับแทนค่านะครับ f นะใส่ตรงนี้นะครับส่วน v นะครับใส่ตรงนี้ จะได้ v เท่ากับ2นะครับ f เป็น5ส่วน4นะครับแล้วก็คูณกับ lambda lambda นะครับหรือความยาวคลื่นเนี่ยมีค่าเท่ากับ8ส่วน5เท่ากับ 1.6 เมตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบ นะนี่คือตัวอย่างข้อ1ครับเห็นไหม ก็คือเราใช้สูตรมาตรฐานของคลื่นนะครับ v เท่ากับ f lambda แต่ว่าตัว v เนี่ยเขาให้มาโดยการบอกระยะทางนะครับแล้วก็บอกกับเวลานะครับส่วนตัว f เนี่ยบอกอ้อมๆมานะครับขึ้นลง1รอบ เห็นไหมครับอ่ะที่มาดูต่อครับตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นะครับคลื่นผิวน้ำลูกหนึ่งเนี่ยเราดูก่อนนะโจทย์ให้อะไรบ้างนะครับ จมและโผล่มาครบ1รอบนะครับครบ1รอบภายในเวลา4วินาที นะครับถ้าคลื่นนี้มีอัตราเร็ว30เซนติเมตรต่อวินาทีอันนี้ให้ v นะครับ แปลว่านี้ให้ v คลื่นนี้มีความยาวจากสันคลื่นที่2ถึงสันคลื่นที่7เนี่ยเท่ากับกี่เมตร สันที่2สันที่7นะครับเท่ากับกี่เมตร และเห็นแถบสว่างที่อยู่ติดกันห่างกันเท่าใดนะครับข้อที่2ถามสองคำถามนะครับ อันนี้คำถามที่1อันนี้คำถามที่2อ่ะ ทีนี้มันจะมีประโยคนึงนะครับคำว่าครบ1รอบในเวลา4วินาทีนี่คืออะไรนะครับ ครบ1รอบ ใน4วินาที นะครับมีตัวแปรตัวหนึ่งครับที่เราต้องรู้จักคือตัวนี้ครับตัวคาบ คาบเนี่ยคือเวลาครบ1รอบ ครับเวลาครบ1รอบของคลื่น นะครับดังนั้นแปลว่าข้อนี้นะครับตัวแปรคาบเนี่ยมีค่าเท่ากับ4วินาที นะครับโดยที่ความถี่มีค่าเท่ากับ1ส่วนคาบนะครับทั้งบนนั้นบอกไปแล้วนะครับสูตรความถี่มีค่าเท่ากับ1ส่วนคาบ เห็นไหมครับความถี่มีค่าเท่ากับ1ส่วนคาบ เราก็จะได้ความถี่นะครับเท่ากับ1ส่วน4เฮิรตซ์ ทีนี้เขาถามว่าให้มี v ให้ v มาใช่ไหมครับเราจะหา ได้นะครับ v เท่ากับ f lambda นะครับ v เป็น 30 นะครับเซนติเมตรต่อวินาทีนะ เท่ากับความถี่ f ครับ1ส่วน4คูณกับ lambda นะครับ34ก็เปลี่ยนหน่วยให้เรียบร้อยครับ30คูณ10กำลังลบ2เท่ากับ1ส่วน4คูณกับ lambda นะครับ lambda จะมีค่าเท่ากับ120นะครับคูณ10กำลังลบ2หรือเท่ากับ 1.2 เมตรนั่นเอง ทีนี้ดูครับสันที่2สันที่7คืออะไรนะครับ คลื่นเนี่ยมันต่อเนื่องกันนะครับต่อเนื่องกันเราก็วาดรูปครับ2 3 4 5 6 7เนี่ยครับอันนี้คือสันที่2เนี่ยครับ2 3 4 5 6 7นะครับโดยที่สันถึงสันเนี่ยคือ1แลมด้า อย่างที่บอกไปนะสันถึงสันคือ1แลมด้านะครับ แปลว่าตรงนี้มี1แลมด้า2แลมด้า3แลมด้า4แลมด้าแล้วก็5แลมด้าครับแปลว่าสันที่2ถึง7เนี่ยนะครับสันที่2ถึง7เท่ากับ5แลมด้า ยาวเท่ากับ5แลมด้านะ ก็จะยาวเท่ากับ5คูณกับ 1.2 นะครับ 1.2 จึงมีค่าเท่ากับ 2.5 นะครับก็จะมีค่าอะไร60ถูกไหมครับ ก็มีค่าเท่ากับ 6.0 เมตร นะครับสันที่2ถึง7นะครับจะยาวเท่ากับ6เมตร ทีนี้แถบสว่างที่อยู่ติดกันนะครับอย่างที่บอกไปว่าแลมด้าของคลื่นนะครับสามารถหาได้จาก สว่างถึงสว่างได้ด้วยเห็นไหมครับดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสว่างถึงสว่างคือถามหา แลมด้าอยู่แล้วนะครับ นะสว่างที่ติดกันนะครับสว่าง ถึงสว่าง เท่ากับแลมด้า นะครับเท่ากับ 1.2 เมตร นะครับ โอเคนะนี่คือตัวอย่างที่2ครับ ทีนี้ตัวอย่างสุดท้ายครับมาดูตัวอย่างที่3กันนะครับ ของเรื่องคลื่นพื้นฐาน ตัวอย่างที่3นะครับสะบัดเชือกเส้นหนึ่ง นะครับสะบัดเชือกเส้นหนึ่งนะครับเรามาไว้นะครับ เชือกเส้นหนึ่งนะครับขึงตึงด้วยแรง200นิวตัน ในแนวระดับนะครับโดยเชือกหนักเนี่ยหนัก1กิโลกรัม นะครับและยาว2เมตรนะโดยติดกับเครื่องสั่นความถี่50รอบต่อวินาทีจงหาว่าคลื่นที่เกิดขึ้นเนี่ย มีระยะจากสันถึงสันนะครับที่อยู่ติดกันเท่าไหร่ คล้ายกับข้อเมื่อกี้เนาะเรารู้แล้วเนาะว่าสันถึงสันเนี่ยคือระยะ1แลมด้า นะครับตัวนี้คือแลมด้านะแปลว่าเขาถามหาแลมด้าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับถ้าเป็นคลื่นเชือกนะครับเราสามารถหาอัตราเร็วเชือกได้อัตราเร็วคลื่นได้จากสูตรนี้ครับ v เท่ากับ square root ของ t ส่วนมิว นะครับโดยตัว t คือแรงตึงเชือก นะครับไม่ใช่คาบนะครับดูดีๆนะครับตัว t มี2ตัวแปรนะครับใช้ตัว t เหมือนกันคือแรงตึงเชือก แล้วก็คาบ นะครับคาบคือเวลาครบ1รอบแรงตึง t อีกตัวหนึ่งคือแรงตึงของในเส้นเชือกนะครับซึ่งเขาเรียกว่าแรงตึงคือ200นิวตันครับตึงด้วยแรง200นิวตัน ส่วนมิวนะครับคืออัตราส่วน มวล ต่อความยาวครับ ของเชือก นะครับของเชือก นะซึ่งข้อนี้เนี่ยเขาให้มาว่าเชือกหนัก1กิโล นะครับ1กิโลกรัมนะครับแต่ยาว2เมตรครับ แปลว่าอัตราส่วนมวลต่อความยาวมิวเนี่ยมีค่าเท่ากับ1ส่วน2แทนค่าลงไปนะครับ จะได้ v มีค่าเท่ากับ square root ของ t คือ200นะครับหารด้วย1ส่วน2นะครับ v จะมีค่าเท่ากับ square root ของ400นะครับซึ่ง v จะมีค่าเท่ากับ20เมตรต่อวินาทีนะครับแปลว่าคลื่นในเส้นเชือกข้อนี้เนี่ยวิ่งเร็วเท่านี้นะครับ ความถี่50รอบต่อวินาทีเนี่ยใช้สูตรนี้เลย v เท่ากับ f lambda นะครับ v เป็น20นะครับ คูณกับ f ความถี่คือ50รอบต่อวินาทีอยู่แล้วนะครับใช้ได้เลยนะ lambda เท่าไหร่ไม่รู้นะครับดังนั้น lambda จะมีค่าเท่ากับ20ส่วน50นะครับหรือเท่ากับ2ส่วน5นั่นเองนะครับซึ่งหาแล้วได้เท่ากับ 0.4 เมตร นะครับนี่คือคำตอบของตัวอย่างที่3นะครับอันนี้คือเรื่องพื้นฐานนะครับของเรื่องคลื่น ทีนี้มาดูต่อนะครับหัวข้อสรุปที่2นะครับเนื้อหาต่อมาของเรื่องคลื่นกลคือเฟสของคลื่น เฟสของคลื่นคืออะไรเฟสของคลื่นคือวิธีบอกตำแหน่งต่างๆบนคลื่นครับเช่นเรามีคลื่น1ลูก ครับตั้งแบบนี้นะครับมีคลื่น1ลูก นะครับตำแหน่งเริ่มแรกสุดนะครับของคลื่นเนี่ยนะครับสมมุติคลื่นที่คลื่นไม่ได้ไปซ้ายนะครับไปทางไหนตำแหน่งเริ่มแรกอยู่ตรงนั้นนะครับ ตำแหน่งเริ่มแรกสุดเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่า0เฟส0องศา นะครับ ตำแหน่ง1ใน4ส่วนนี้เรียกว่าเฟส90นะครับตำแหน่งครึ่งหนึ่งเรียกว่าเฟส180นะครับตำแหน่ง3ใน4ส่วนเรียกว่าเฟส270และตำแหน่งสุดท้ายเรียกว่าเฟส360ครับ นะครับจะคล้ายกับวงกลมครับ จะคล้ายกับวงกลมนะครับเขาเทียบกับวงกลมครับ ตำแหน่งเริ่มต้นของวงกลมเรียกว่า0องศานะครับตำแหน่ง1ใน4เรียกว่า90ตำแหน่ง ครึ่งหนึ่งเรียกว่า180นะครับตำแหน่ง3ใน4ส่วนเรียกว่า270นะครับเราจะเห็นว่าคลื่นเนี่ยแท้จริงแล้วนะครับมันเคลื่อนที่เป็นรอบเห็นไหมครับขึ้นและลงนะครับพับกันมาก็คล้ายๆวงกลมพอดี นะครับอันนี้คือกรณีคลื่น1ลูกนะครับซึ่ง เวลาเขาบอกเฟสเนี่ยนะครับเขาจะบอกเรียงไปเรื่อยๆครับ ถ้าหากว่ามีคลื่นเกิน 1 ลูกนะครับ เช่น ดูนะครับ มีคลื่นเกิน 1 ลูก 1 2 เห็นไหมครับ ในลูกนี้มี 2 ลูก นะครับ ตำแหน่งเริ่มต้นก็จะเป็นเฟส 0 องศา นะครับ ต่อมาก็เป็น 90 นะ 180 นะครับ 270 แล้วก็เป็น 360 ทีนี้พอขึ้นลูกใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นแบบนี้นะครับ จะเป็น 360 ของลูกเดิม แล้วก็จะเป็น 0 องศาของลูกใหม่ นะครับ แล้วก็เริ่มที่ 90 อีกครั้งหนึ่ง นะครับ 90 180 270 นะครับ แล้วก็ 360 นะครับ ทีนี้เรื่องเฟสเนี่ยมาทำอะไรนะครับ ในโจทย์ที่เรามักจะเจอเนี่ยก็คือว่าเฟสจะบอกได้ 2 อย่างครับ นะครับเฟสมักจะบอกได้ 2 อย่าง เฟสนะครับ แบบแรกครับคือบอก คาบ นะครับ บอกคาบ คาบคืออะไร คาบคือเวลาครบรอบถูกไหมครับ เวลาครบรอบ เช่นเขาจะบอกว่านะครับ เช่น นะครับ เฟสเปลี่ยนไป เฟสเปลี่ยนไปนะครับ 120 องศาใน 2 วินาที นะครับ ก็คือว่าคลื่นลูกหนึ่งเนี่ยนะครับคลื่น1ลูกเนี่ยนะครับ1แลมด้านะ เฟสจะเปลี่ยนนะครับ เท่ากับ 360 องศา เห็นไหมครับนี่ครับ1ลูกเนี่ยเฟสนะครับเปลี่ยน 360 องศาพอดี นะครับเห็นไหมครับ1ลูก เนี่ยเฟสเปลี่ยนจาก0ไป360เห็นไหมครับเปลี่ยนไป360 องศาพอดี เราก็เทียบแบบตัวอย่างเลยครับเฟสเปลี่ยน120ใน2วินาทีใช่ไหมแล้วถ้าเฟสเปลี่ยนไป360ล่ะจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็น2คูณ360ใช่ไหมครับหารด้วย120ก็จะเท่ากับ6วินาที นะครับซึ่งก็คือคาบนั่นเองนะครับเวลาครบ1รอบเห็นไหมครับ1รอบคือ360องศา นะเฟสเปลี่ยน360องศานะครับเป็น1รอบนะก็จะบอกคาบได้ หรือกรณีหนึ่งนะครับที่เขาชอบใช้เฟสนะครับก็คือเอาเฟสเนี่ย มาบอกแลมด้า นะครับมาบอกความยาวคลื่น มาบอกแลมด้านะครับเช่น นะครับเฟสเปลี่ยน120 องศานะครับ180แล้วกันนะครับ180 องศานะครับ ใช้ระยะ 2 เมตร นะครับ ถ้าเฟสเปลี่ยนเราก็เทียบแบบอย่างครับถ้าเฟสเปลี่ยน360นะครับก็จะใช้ระยะ ก็เอา2คูณ360นะครับหาร180นะ จะเท่ากับ4เมตร ซึ่ง4เมตรตัวนี้นะครับเฟสเปลี่ยน360เห็นไหมครับใช้1แลมด้า แปลว่า360นี้นะครับเปลี่ยน360ก็4เมตรนี่คือเป็นแลมด้าแล้วถูกไหมครับเป็นแลมด้าแล้วเรียบร้อย นะครับเฟสใช้บอก2แบบนะครับบอกเฟสบอกเปลี่ยนคาบเฟสบอกแลมด้านะครับโจทย์มักจะมี2แบบนี้เช่น ดูตัวอย่างข้อ 1 ครับ คลื่นลูกหนึ่งนะครับมีเฟสเปลี่ยนไป120 องศานะครับใน 2 วินาที เขาถามว่าและตำแหน่งที่ต่างกัน 10 เซนติเมตรบนคลื่นบนระนาบเดียวกันนะครับมีเฟสต่างกัน 180 จงหาคาบ ความถี่และความยาวของคลื่นนี้ นะครับเราดูอันแรกก่อนนะครับ ก็ทำเหมือนที่ตัวอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับเฟสเปลี่ยน 120 นะครับใน 2 วินาที ดังนั้นถ้าเฟสเปลี่ยน 360 ล่ะจะใช้เวลา ก็เอา 2 คูณ 360 หารด้วย 120 นะครับ จะเท่ากับ 6 วินาที ตัวนี้คือคาบ เห็นไหมครับคำตอบได้แล้วนะ ครับเราได้คาบแล้วนะครับ ทีนี้ นะครับเนื่องจากว่าความถี่เนี่ย มีค่าเท่ากับ 1 ส่วนคาบ นะครับความถี่จึงมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 6 นะครับ เฮิร์ตซ์หรือถ้าเกิดเราจะคิดเลขนะครับก็คือ 0. เท่าไหร่ครับ แม้1หาร6นะครับ 0.16 ใช่ไหมครับ 0.16 เฮิร์ตซ์ ได้ความถี่คาบนะครับ ทีนี้ตัวต่อมาความยาวคลื่นครับเห็นไหมครับมีอีกอันหนึ่งนะครับระยะที่ต่างกัน 10 เซน นะครับมีเฟสต่างกัน 180 องศาแล้วก็เทียบเลยครับ นะครับ เฟสเปลี่ยน 180นะครับ180 องศานะครับใช้ระยะ 10 เซน ถ้าเฟสเปลี่ยน 360นะครับจะใช้ระยะเท่าไหร่นะครับก็เป็น 10 คูณ 360 หารด้วย 180 นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 20 เซนนะครับค่านี้คือแลมดา เห็นไหมครับได้คำตอบแล้วนะครับจะสังเกตว่าโจทย์ทุกข้อเนี่ยก็คือแค่เราต้องรู้ให้ได้ว่าตัวแปรเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไง ครับเราก็จะสามารถที่จะหาตัวแปรต่างๆต่อมาได้นะครับ โอเค ดูตัวอย่างที่2นะครับ โอ้เลยนะครับดูตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ คลื่นลูกหนึ่งนะครับยาว2เซนติเมตรนะตำแหน่งบนระนาบเดียวกันที่ห่างกัน 9.5 เซนติเมตรจะมีเฟสต่างกันเท่าไหร่ดูนะครับ 9.5 เซนเนี่ยได้คลื่นกี่ลูกครับ 9.5 นะครับได้คลื่นกี่ลูกได้คลื่น มันยาวลูกละ2ถูกไหมครับแปลว่า 9.5 เนี่ยนะครับ มันได้คลื่น4ลูกถูกไหม4ลูกนะครับแล้วมีเศษอยู่ 1.5 เซน ทำไมถึงได้คลื่น4ลูก ก็เพราะว่า4คูณ2เนี่ยมันเท่ากับ8นี่ครับ เห็นไหมครับ8ลบกับ 9.5 เนี่ยมันก็จะ ต่างกันอยู่ 1.5 เซนนะครับ มีเศษอยู่ 1.5 เซน นะครับ มีเศษเท่ากับ 1.5 เซนนะ นะครับ ให้เท่านี้นะครับ แปลว่าคลื่นนะครับ มันจะครบรอบไปเรื่อยครับ ได้4ลูกถูกไหม1 2 3 4นะครับ แล้วเหลืออีกลูกครึ่งครับ เหลือเศษนิดนึง นะครับ เห็นไหมครับ1ลูก2ลูก3ลูกนะครับ แล้วเหลือเศษนิดนึงครับ ตรงนี้ไม่เต็มลูก นะครับ ได้แค่3ใน4นะครับ ได้แค่3ใน4นะครับ ทุกๆเครื่องที่ทุกครั้งที่ขึ้นลูกใหม่เนี่ย เฟสเป็น0องศาหมด นะครับ ทุกครั้งขึ้นลูกใหม่เฟสเป็น0องศาหมดนะครับ0องศา0องศา0องศานะครับ ทีนี้ไอ้ลูกที่มันเหลือเศษเนี่ยนะครับ แปลว่าตำแหน่งที่มันเหลือเศษนะครับ เหลือเศษ3ใน4พอดีถูกไหม มันเป็น0 90นะครับ180 ตรงนี้เป็น270ครับ แปลว่าตำแหน่งสุดท้ายของ 9.5 เซนเนี่ย จะมีเฟสเท่ากับ 270 องศา นะครับ ต่างจากตอนแรกเท่าไหร่ครับ ตอนแรกเป็น0ใช่ไหม ก็ต่างจากตอนแรกเท่ากับ 270ไงครับ เพราะฉะนั้นเฟสต่างกันนะครับ เฟสต่างกัน 270 องศา เป็นคำตอบครับ นะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ อ่ะอยากจบคลิปแล้วเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาต่อคลิป2กันนะครับ